สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ มาถึง step สี่ step สุดท้ายของการติดตั้งเครื่องมือที่ช่วยในการพัฒนา Flutter ใน step สี่ไม่ได้สอนวิธีการติดตั้งตัว vsCode คือ ไอ ดี อี ที่ใช้ในการเขียนจริงๆใช้ Android Studio ได้นะครับ แต่ผมอาจจะลองเปลี่ยนใช้ vsCode เพราะว่ามันจะเบากว่าแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันสวยกว่าด้วยนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นเลยว่าครับ สิ่งแรกคุณต้องไปโหลดตัว vsCode ก่อนครับไปที่ Google ครับ search หาคำว่า vsCode ดาวน์โหลดครับ กดดาวน์โหลดลงมาครับ เสร็จแล้วคุณก็ทำการกดนะครับ double click แล้วก็ next ธรรมชาติ next เดียวครับไม่ต้องคิดอะไรมาก next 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 ไปจนจบนะครับสำหรับคนที่เป็นตัว Windows ก็จะได้ไฟล์ exe มา คนที่เป็นตัวเครื่อง Mac ครับ จะได้ไฟล์ที่เป็นอ่าตัวที่เป็น dmp มา ก็ทำการ double click แล้วก็ลากไปปล่อยไว้ใน folder application นะครับ next ธรรมชาติครับจนจบ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บ ทีนี้มาดูครับว่าเราจะทำการใช้ vsCode เนี่ยทำการเขียน Flutter ได้ยังไง สิ่งแรกครับคุณต้องมี extension ของ Flutter อยู่ในตัวเขาก่อนครับผมก็ทำการไปเปิดเข้ามา อันนี้มาเดอร์จะโหลดลงมาเรียบร้อยแล้วติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ปิดปิดครับ อันที่ไม่จำเป็นปิดลงไป ปิดลงไปครับ ดูนะครับ อ่ะปิดตัว ซี เอ็ม ดี นะครับ ก็ไปเปิดตัว vsCode ขึ้นมา นี่คือ vsCode ใหม่เอี่ยมนะครับ สิ่งแรกครับคุณต้องทำการติดตั้ง extension ก่อน มองที่มุมซ้ายมือจะเจอรูปที่เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆเห็นไหมครับ ตรงไอคอนสี่เหลี่ยมทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับใหญ่ๆหน่อยนี้นะครับ ฉันก็คลิกไปครับ ก็มองที่ด้านบนครับเนี่ยมี extension อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวตัว vsCode เนี่ยมันก็เหมือนโปรแกรม Notepad ครับ แต่เป็น Notepad ที่เก่งตรงที่ว่ามันสามารถติด extension แล้วมันสามารถเขียนภาษาต่างๆได้ อย่างเช่นคุณต้องการให้ extension ให้คุณต้องการให้ตัว vsCode เนี่ยเขียน Java ก็ติดตั้ง extension ของ Java เขียน Python ติด extension ของ Python เช่นเดียวกันครับ เราต้องการจะให้ vsCode ทำการเขียนภาษา Dart ของ Flutter ต้องทำการติดตั้ง extension ของ Flutter ก่อนนะครับ ไปที่ extension search หาคำว่า Flutter ติดตั้งตัวนี้ครับ Flutter กดปุ๊บมันก็จะวิ่งน้ำเงินติ้วติ้วติ้วตรงมุมซ้ายบนแป๊บหนึ่งพอติดตั้งเสร็จปุ๊บ ทีนี้ไม่ได้ต้องการตัวที่ใช้ในการพวกทำ auto complete ครับ เวลาเราการเขียนโค้ดเราไม่เราไม่จำเป็นต้องโค้ดทั้งหมดก็ได้นะครับนะครับ เราก็ต้องการใช้ auto complete ช่วยในการทำงานครับ ชื่อว่า Awesome Flutter Snippet ครับ ลองมองลองลองมองดูตรงข้างล่างนะครับ ตัวที่สามครับ จะมีคำว่า Awesome Flutter Snippet ตัวนี้ แตะเข้าหนึ่งทีครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ตัวนี้อย่างเช่นว่าคุณต้องการจะทำการ override หรือทำการสร้างพวก stateless stateful แค่ st มันจะทำการให้คุณเลือกเลยว่าคุณต้องการจะสร้าง stateless หรือ stateful ได้เลย เดี๋ยวผมจะอธิบายว่า stateless stateful คืออะไรในคลาสนะครับ แบบนี้นะครับติดตั้งจนเสร็จครับเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอคุณติดตั้งจนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยขั้นตอนต่อไปครับมาสเตอร์ต้องการนะครับ สิ่งที่ใช้ในการจัดการพวกโมเดลครับ ในคอร์สเนี่ยจะสอนแบบ เอ็ม วี ซี ครับ Model View Controller นะครับ คุณจะต้องมีตัวใช้ในการสร้างโมเดลครับ โมเดลจะทำพวก setter setter ครับ อาจารย์ก็จะไปที่ตัวนะครับ search หาใหม่ครับว่า Dart Data Class Dart Data Class เนี่ยก็จะมีหลายยี่ห้อครับ จะมี Hazel Good จะมีโน่นนี่นั่นนะครับอาจจะมีตัว Ricardo โน่นนี่นั่น ฉันเลือกตัวที่เป็นยี่ห้อ Headset Good ครับนี่ครับจะมีนะ Dark Data Class ตัวที่สามเห็นไหมครับ จะมี Headset Good อยู่ แตะที่ Headset Good แล้วก็ทำการติดตั้งไป ตัวนี้จะทำพวกโมเดลครับ เวลาอันอธิบายฟังคือว่าเวลาคุณได้ response มาจาก เอ พี ไอ หรือว่าได้ตัว snap อ่า snapshot มาจากตัวของตัวพวก Firebase เนี่ย สิ่งที่คุณได้กลับมาเนี่ย มันจะมามาในรูปแบบของ JSON ครับคุณเปลี่ยน JSON ให้กลายเป็นโมเดลก่อน เพื่อให้คุณสามารถที่จะง่ายต่อการที่จะเอามันไปใช้งานนั่นเองครับ เช่นโมเดล เช่นฉันต้องการเอาแสดงค่า name ก็ model name model surname อะไรแบบนี้นะครับ ไม่ยาก เดี๋ยวในคลาสจะมีการพูดหนักๆถึงการทำพวกตัวโมเดลอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เจอละ Headset Good นะครับเนี่ยมีหลายยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ก็คือชื่อว่า Ricardo นู่นเอาตัว Headset Good ดีกว่า เพราะ Headset Good จะมีฟีเจอร์ของการดัก null ได้ครับ ดัก null อธิบายฟังคือเวลาคุณได้รับ response มาจาก เอ พี ไอ หรือว่า Firebase เนี่ย ถ้าใน field ตัวนั้นมันมีค่าก็แล้วไป แต่ถ้าเกิดว่าใน field บาง field ไม่มีค่า ตัว response จะพ่นค่าเป็น null ครับ null null ซึ่งเป็นอวกาศครับ เป็นสิ่งที่มันไร้ค่า เป็นสิ่งที่มันไม่ null ไม่ใช่ช่องว่างนะครับ ช่องว่างถือว่ามีค่านะครับ แต่ null คือไม่มีค่าเลยนะครับ ถ้าได้ null มาเนี่ย null ไป overwrite กับค่าใด ๆ ก็จะเป็น null เหมือนกัน นั่นหมายความว่าในการเขียนโค้ดต้องดัก null ก่อนว่าอย่าให้ null เข้ามาในเครื่องเรา ไม่ฉะนั้นจะสร้างความเสียหายได้ ตัวนี้จะมีฟีเจอร์ของการดัก null ครับ เช่นถ้า Data ตัวนั้นเป็น null เนี่ย ถ้าชนิดของข้อมูลเป็นอักษรมันจะส่งช่องว่างอัตโนมัติเลย ถ้าชนิดของข้อมูลเป็น integer จะส่งศูนย์อัตโนมัติเลย ถ้าสิ่งสิ่งนั้นเป็น boolean จะส่ง false อัตโนมัติเลย แบบนี้ ตัวนี้ชอบมากครับ ชื่อว่าการดัก null ของ Headset Good Data Class ตัวต่อไปครับจะมีการทำ State Management มันจะใช้เป็น GetX ครับ การทำ State Management ก็คือว่าการ fetch หน้าจอนะครับนะครับ สมัยก่อนเนี่ยจะใช้ fetch หน้าจอโดยการใช้ set state คือการ fetch ทั้งหน้าเลย แต่เข้ามาสมัยใหม่เนี่ยในการเขียนโค้ดในการ fetch ทั้งหน้าเนี่ยมันทำให้มันเปลืองทรัพยากรมาก มันได้ใช้วิธีคือสมัยก่อนเคยแรกๆก็คือใช้พวก provider block bloc นะครับ แต่ตอนนี้จะใช้เป็น GetX ครับเพราะมันง่ายดีนะครับนะครับ ฉันจะใช้ GetX เป็นตัว fetch state management เองคือให้มัน fetch เฉพาะ widget ที่ต้องการจะ fetch ตัวเองนั่นเองนะครับ แบบนี้ อ่ะทีนี้เราก็ทำการติดตั้งตัว GetX ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตัวต่อไปที่ต้องการคือครับในการเขียนโค้ดเนี่ยที่ดีเนี่ยควรจะต้องมีของ สอง อย่างครับเขาเรียกว่า flexibility กับ reuse flexibility คือว่าโค้ดของคุณเนี่ยต้องสามารถแก้ไขได้ง่ายครับ เวลาได้รับการรับงานจากลูกค้าเนี่ยลูกค้าจะเปลี่ยนความต้องการอยู่ตลอดเวลาครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่สามารถเปลี่ยนโค้ดตามความต้องการของลูกค้าได้คุณจะเหนื่อยนะครับนั่นหมายความว่าคุณต้องการเขียนโค้ดที่เอื้อต่อการทำ flexibility หรือต้องให้มันสามารถแก้ไขได้ง่าย ๆด้วยนะครับสองต้อง reuse reuse คือถ้าอะไรที่มันใช้ซ้ำเนี่ยคุณแยกมาเป็นไฟล์ใหม่จะง่ายกว่า ตัว move selection to the file เนี่ยจะทำให้ในการ drag สิ่งที่คุณต้องการไปสร้างเป็นไฟล์ใหม่แค่นี้เองครับง่ายๆครับจริงก็ Control C Control V ก็ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยล้ำไงจะใช้ตัวนี้จะได้สนุกด้วยนะครับอ่ะ move selection to the file นะครับ ต่อไปครับทีนี้ในการเขียนโค้ดเนี่ยจะมีเราต้องมีเป้าก่อนครับ เป้าคือว่าเราต้องการทำหน้าที่มีหน้าตายังไง ทำหน้าล็อกอินมีโลโก้อยู่ตรงนี้ มี ยู ไอ ของตัว กรอก user ตรงนี้กรอก password ตรงนี้กรอก ตัว กดปุ่มตรงนี้ มาสเตอร์จะใช้วิธีการวาดครับสมัยสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ใช้วิธีการเข้าที่เว็บไซต์ของ Google อ่ะ draw dot io แล้วก็ทำการวาดจากตัวแอปตัวตัว draw dot io เลย แต่ตอนนี้มันสามารถมี draw dot io อยู่ใน vsCode ได้ด้วยทำการติดตั้ง extension ของ draw dot io นะครับแค่นี้เองครับ ก็คือ search หาคำว่า draw dot io ครับ แล้วก็ทำการติดตั้งไปเรียบร้อย เราจะทำการฝังตัวที่เป็น ยู ไอ หรือไอเดียเราอยู่ในโค้ดเลยครับ มันจะได้เวลากลับมาจะได้หากันได้เจอได้ง่ายๆหน่อยไม่งั้นโค้ดอยู่ทาง ยู ไอ อยู่ทางเนี่ยมันหากันเหนื่อยวันนี้หากันไม่ค่อยเจอด้วยเวลาทำไปนานๆแล้วนะครับ โอเคครับ ของน่าจะครบแล้ว ทีนี้อันนี้คือ extension เบื้องต้นของการให้ vsCode ทำการเขียน Flutter ตัวต่อไปครับ Master จะทำการนะครับไป config setting ครับ เพื่อให้ extension บางตัวมาทำงานครับนะครับดูนะครับวิธีการก็คือว่า นะครับให้คุณมองหาที่มุมซ้ายล่างเนี่ยจะเจอตัวที่เป็นหัวเฟืองจากมองหาคำว่า setting พอกด setting ปุ๊บเนี่ยให้ทำการ search หาคำว่า Flutter create organizer ครับ อ่าพอพิมพ์ครับ กดคำว่า setting ไปแบบนี้ก่อนนะ อ่ากด setting ใหม่ปุ๊บ มาละอ่าดูนะครับ ให้คุณตรง search เนี่ยพิมพ์คำว่า Flutter ไว้ในช่อง create ครับ F L U T T E R C R E A T E เห็นครับจะมีคำว่า Flutter create organizer จะมีส่วนที่ชื่อว่า edit setting JSON ครับไปแตะตรง edit setting JSON มันตรงนี้ แต่เสร็จปุ๊บมันขึ้นหน้าแบบหน้ามาแบบนี้นะครับ สิ่งแรกครับ Master จะทำการกำหนดค่าของตัว organizer ก่อน organizer คืออะไรครับ organizer คือ ในการเขียนโค้ดเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกันเขาเรียกว่า unique เขาเรียกว่า package name บน Android เรียกว่า package name บน iOS เรียกว่า bundle I D นะครับ สิ่งนี้จะต้องไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าเวลาคุณเอาขึ้น store เนี่ยมันต้องไม่เหมือนใครถูกต้องไหมครับไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะซ้ำกับคนอื่นแล้วคุณจะไม่สามารถขึ้น store ได้ ถ้าคุณไม่มีการกำหนดค่านี้เลยปล่อยให้มันเป็น null เนี่ยมันจะกลายเป็น com example ครับฉันก็ทำการใส่ com ต่อชื่อตัวเองไปก่อนนะครับอย่างเช่นเนี่ย com ปิยวัฒน์อะไรว่าแบบนี้นะครับเพื่อทำการใส่ com ต่อชื่อตัวเองนะครับแต่ไว้ก่อนจะใช้วิธีการเอาเอาชื่อของเว็บไซต์มาใช้ก็ได้นะครับเป็น com ต่อชื่อเว็บไซต์ก็ได้เพราะชื่อเว็บไซต์ก็ไม่ซ้ำกันในโลกอยู่แล้ว แต่ว่าอ่ะเราใส่ชื่อตัวเองดีกว่าครับจะได้เป็นลิขสิทธิ์ด้วยว่าเฮ้ยคุณเอาโค้ดไปนะอะไรเงี้ยฉันเป็นคนทำโค้ดตัวเนี้ยเห็นไหมแพ็กเกจเนี่ยจะมีชื่อฉันอยู่เลยเลยแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วต่อไปครับ ทีนี้มาสเตอร์จะมาจัดการที่เกี่ยวข้องกับพวกโมเดลครับนะครับ สิ่งแรกครับมาสเตอร์ก็ทำการ enter comma enter ลงมาพิมพ์คำว่า dark ขีดล่าง data เห็นไหมครับตัว awesome snippet ของ Flutter จะทำการ search หาเลยว่าคุณต้องการนะครับ dark data class ของ generate constructor require ครับก็คือให้คุณสามารถทำการสร้าง constructor ได้จากได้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 ในตัว Flutter เลยครับ constructor ก็คือ method ที่มีชื่อเดียวกับ class อธิบายฟังคือ method คือกลุ่มของคำสั่งครับ เช่นคุณต้องการจะเดินไปหน้าหมู่บ้านหนึ่งลุสองเลี้ยวสามเดินไปหน้าหมู่บ้านนะครับมีสาม step สาม statement นะครับเอา statement รวมกันเราเรียกว่า Method ครับ Method ที่มีชื่อเดียวกับคลาสจะเปลี่ยนชื่อ method เป็น constructor แทน constructor จะเป็นคนทำงานอัตโนมัติ ถ้ามีการเรียกใช้คลาสนั้น หลักการมีง่ายๆแบบนี้ ไม่ซีเรียสนะครับ ถ้าฟังไม่เข้าใจเลยไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่เข้ามาอยู่ในคลาสเนี่ยมันจะทำการเกริ่นตรงนี้ทีให้คุณได้ basic นะครับไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมดครับรู้เฉพาะสิ่งที่เอาไปใช้งานก็พอ ตัวต่อไปครับเราจะทำการเลือกตัวนะครับอ่า generate format default value ตัวนี้อนุญาตให้มีการดัก null ได้ หลักการเป็นแค่นี้เองครับ โอเค ตอนนี้ตัว vsCode คุณสามารถเขียน Flutter เรียบร้อยแล้วเมื่อจะทำการปิด vsCode เปิดใหม่ครับ เพราะว่าเวลาทำการติดตั้ง extension เนี่ยจะมี extension บางตัวเนี่ยมันจะเรียกใช้ตอนที่ start เท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าคุณทำการติดแล้วคุณไปใช้งานเลยเนี่ยบางทีอาจจะไม่ถูกเรียกใช้ลองปิดแล้วเปิดใหม่ขึ้นมาครับปิด vsCode เปิดใหม่ขึ้นมา ต่อไปครับทีนี้มาสเตอร์จะทำการนะครับให้คุณนะครับเรียนรู้ในการสร้างโปรเจกต์เปล่าๆครับดูซิว่าไอ้เจ้า vsCode คุณเนี่ยมันสามารถสร้างโปรเจกต์ Flutter ได้ไหมนะครับโดยการไปสร้างตัว Hello Flutter นะครับสิ่งแรกครับให้คุณไปที่ View Command Palette ก่อนนะครับนะครับส่วนใช้ Command Line สร้างนะครับ View นะครับไปที่ข้างบนของตัวด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีคำว่า View นะครับ แบบนี้นะครับโอเคเอาไปใหม่เปิดใหม่ไปเปิดใหม่เปิดใหม่อย่าเพิ่งนะครับเอาใหม่ไปที่ View นะครับนะครับแค่นี้นะครับสิ่งแรกมันเริ่มจะไปทำการสร้างโปรเจกต์ครับโดยการไปที่ View ไปเลยนะครับมองหาคำว่า Command Palette นะครับเห็นไหมครับแล้วพิมพ์คำว่า Flutter นะครับ F L U T R จะเจอคำว่า Flutter Create ครับเลือก Flutter Create นะครับ New Project ขึ้นมาปุ๊บมันถามว่าต้องการทำอะไรต้องการทำ application หรือ application ครับเห็นไหมครับมันก็จะมีบาบาตามเรื่องมันนะครับเลือก application ไปนะครับต่อไปมันถามว่าเดี๋ยวจะทำการทำให้นะแต่จะเอาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ไหนนะครับมันเริ่มทำการสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า my อ่า my my training หรือว่า my อ่ามาตัว Flutter Project เนี่ยอยู่บนได้ C ก็ได้ได้ไหนก็ได้ครับอยู่ใน D ใน D ก็ได้ไหนก็ได้ขออย่างเดียวอย่าอยู่ในโฟลเดอร์ที่มีภาษาไทยนะครับถ้ามีผ่านข้างหน้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะรวนครับนั่นหมายความว่าอย่าอยู่ในโฟลเดอร์ที่มีภาษาไทย หรืออยู่ในโฟลเดอร์ที่มีช่องว่างครับโฟลเดอร์ที่จะสร้างต่อจากนั้นต้องไม่มีช่องว่างด้วยนะครับมันก็เอา safe สุดครับฉันเก็บไว้ใน D ครับแล้วก็ทำการสร้างโฟลเดอร์เปล่าไปเรียบร้อยแล้วชื่อว่า Flutter Training แต่เข้าหนึ่งทีต่อไปก็ทำการตั้งชื่อโฟลเดอร์ครับการตั้งชื่อโฟลเดอร์เนี่ยจะต้องตั้งชื่อโฟลเดอร์ที่มันไม่มีอักษรตัวใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็เอาชื่อโปรเจกต์มาตั้งอะแต่เอาตัวใหญ่ออกให้หมด อย่าเลี่ยงพวกอักษรพิเศษ เช่น ขีดล่าง ขีดกลาง dollar sign แฮชแท็กพวกนี้อย่าเอามาใช้ให้เป็นอักษรด้วนๆไปแบบนี้นะครับนะครับโอเค มันก็ทำการตั้งชื่อว่านะครับตัว Hello Flutter ไปเรียบร้อยแล้ว มันจะทำการ gen ออกมาแบบนี้ครับเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยคุณก็จะได้นะครับโฟลเดอร์ชื่อว่า Hello Flutter อยู่ในโฟลเดอร์ที่โปรเจกต์คุณใส่ไว้เมื่อกี้นี้แบบนี้นะครับ พอมัน gen จนเสร็จปุ๊บก็ดูครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะหมายถึง Explorer ครับ มันก็จะมีบอกว่าตัวนี้จะมีโฟลเดอร์อะไรบ้างที่สำคัญนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ iOS โฟลเดอร์ lib โฟลเดอร์ Android นะครับแบบนี้นะครับ หลักการของ Flutter เนี่ยจะทำ build ครับ ก็คือว่าจะทำการ build ค่าที่เป็น Object และ Object โยนไปใส่ในโฟลเดอร์ของ Android และเรียกใช้ Android มาทำการ build ไปเป็นตัว App Bundle หรือ เอ พี เค ต่อไป เช่นเดียวกันครับ มันจะทำการ build สิ่งที่ได้เป็น Object โยนเข้าไปใน Library โยนเข้าไปใน iOS และทำการฝักมือเรียก Xcode ให้ทำการ build ไปเป็น เอ่อเขาเรียกว่า ไอ พี เค ต่อไปครับแบบนี้ ทีนี้ก็ดูต่อนะครับมาสเตอร์ก็ทำการเปิด Emulator ขึ้นมาครับ ฉันก็ทำการสั่ง search นะครับ run Emulator เลือก Emulator ขึ้นมาครับ พอบูต Emulator มาเสร็จปุ๊บ ที่มุมขวาล่างเนี่ยมันก็จะมี Emulator คุณขึ้นมาปรากฏยังไงเห็นไหมครับ ตัวชื่อว่า Video Phone มั่นใจว่าเป็น Video Phone ครับห้าสี่ห้าสี่ตรงกันละโอเคนะครับก็แตะเข้าหนึ่งต้อง ทีนี้จะทำการสั่ง run ครับ ง่ายมากครับให้คุณมองที่มุมซ้ายบนจะมีคำว่า run นะครับนะครับ เลือก run แบบ without debug ครับไวๆดีครับ การ run มี สอง แบบ run แบบ without กับแบบมีดีกับแบบมี debug นะครับ การ run แบบ without คือจะ run ข้ามถ้าเจอ error สไตล์แบบ catch กระโดดข้ามเลย แต่ถ้าเป็น run แบบ debug เนี่ยเราใช้ในในในกรณีที่ว่าเราการจะดักครับว่ามี error ตรงไหนบ้างนะครับแต่ข้อเสียของ run แบบ debug คือมันจะช้าครับแล้วมันกินได้มาก่อนไม่ได้ใช้ตอนที่จำเป็นจำเป็นเท่านั้นนะครับอ่ะรอแป๊บนึงครับพอมัน run เสร็จปุ๊บทีนี้คุณก็จะเห็นว่ามันจะได้มาร้อยล้านจะขึ้นข้างล่างนะครับ มันบอกว่าต้องการใช้ตัวตัว dev tool ไหมจะบอกว่ายังไม่ใช่หรอกก็ปิดไปก่อนแบบนี้นะครับ ทีนี้คุณก็จะเห็นว่าได้เรียบร้อยแล้ว นี่คือ step สี่ step ของการติดตั้งเครื่องมือครับสำหรับใครที่จะเรียนมาสเตอร์ติดตั้งพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ และเดี๋ยวเรามาชนกันในคลาสครับ list หัวข้อต้องการมาได้นะครับ เรามาปั้มกันจนเสร็จภายในเวลา สอง วันให้ได้ครับ จากผมมาสเตอร์อึ่งครับ